หยุดร้องดิจะปั่นประสาทไปถึงไหน จะปั่นประสาทไปถึงไหน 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 กูไม่รู้ กูไม่รู้ชี้
โอ๊ย
เปล่าก็แค่ ทำอะไรไม่รู้นะ เปล่าเว้ย เดี๋ยวนะกูฟันอะไรวะ กูฟันอะไรวะ กูฟันอะไรวะ เออฆาตกรอะไรวะ ตึ๊ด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 เอ้ยเขาทำอะไรวะเขาพูดชายันปะเขาพูดชายันปะ บอก เอ้ย เออว่ะ เออว่ะ จะฆ่าเหรอ เออจริงว่ะจริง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  จริงจริงจริง โอ้โหครูคุณทำอะไรของครูนี่ผมไม่ค่อยชอบเลย ครูเอาแต่แกล้งอ่ะ โอ้ครูเอาจริงๆบ้างสิครู ครูเอาจริงๆบ้างสิ ถึงมันจะกลัวครูครูก็เอาจริงๆบ้าง เฮ้ยเจ้า เอาหัวหายเอาครูครูไปไหนอะ ทำไมกูไม่ปีกได้ไงวะเฮ้ยกูไม่ปีก เฮ้ยไม่ปีกไม่ปีก ไม่ปีก เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เฮ้ยเราไม่ปีกไม่ปีก เอ้ากูเป็นสีไม่อยู่
เจนี่เจนี่คง โกวิโก นักเรียนคุณครูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณครูแค่เอาค้อนเอาไปเก็บ
อืมแต่ว่าอยากให้ครูเปิดร่างจริงบ้างอ่ะ อยากให้ครูเปิดร่างจริงบ้างอ่ะผมอยากเห็น
ต้องตามครูมา
ผมอยากเห็นครูแบบครูน่ากลัวโคตรอ่ะ แบบครูฆ่าคนเลยอ่ะครู เออจริงจริงจริง
ไม่เอาแล้วค่ะยายหนูไม่กินแล้วหนูเบื่อ ข้าวเหนียวทอด
เออว่ะเออ ไอ้บาง ไอ้บางครูกับมึงก็ลงตัวดีได้บางบาง ครูกับมึงก็ลงตัวดีนะแต่แก เอ้ยกูขอลองหน่อย ปืนเนี่ย กูขอลองกับมึงหน่อยได้ปะปืนเนี่ย
คิดว่าเธอจะรอดครู
ภาษี เออจริงจริง เออจริงจริง อีสี ต้องเรียกว่าอีสีเอ้ยไปขับป่ะ เอ้ยไปขับเปล่าไปขับเปล่าบ้างไปขับเปล่า เห็นว่าเปิดแล้วว่าขับ ไปเปล่า ได้ ไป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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเห็นว่ามีขับมาปิดอยู่